ไปไหนมา
ไปเที่ยว
เที่ยวที่ไหนมา
ไปเที่ยวอยู่
เหรอ อุ้ยชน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  เฮ้ย หยุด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  หยุดก่อนสิ ฮะ
น่าจะเหนื่อยแล้ว
ตาเหนื่อยแล้ว
ยังไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อยเหรอ
ยังมีสะพานเดียว
อุ้ยล่นมาล่นมาล่นมา
แล้วเร็ว
โอ้ยชนชน <laughs> อู้หนูหนูอย่าเบิ้ลรถใช่ไหม <laughs> เฮ้ย รถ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  หยุดก่อน
แล้วมันจะมีแล้ว
ใช่ไหม มา
ถ้าในบ้านไป
ชนชนชนแม่ชนแม่ชนแม่
อ่า อ่า
ฮะ
ไปกินน้ำ เออแป๊บซี่ สีเขียว ไปไปกินที่บ้าน
ไป ไปเหนื่อยแล้วไปกินน้ำไป ไปผีจับเลยชิโอ้ผีจับเลยชิผีจับเลยชิ โอ้ ไป
มันปั่นไม่ได้
โอ้ปั่นไม่ได้ใช่ไหมป่ามาแม่ช่วยดัน หนึ่งสองสาม อีชอ อีจอ อีจอ ไอ้ ยะ ช่วยดันไอ้จอไปเลย
โดด
ช่วยดัน ไปไปกินน้ำ เหนื่อยแล้วไปกินน้ำไปกินน้ำในตู้เย็นก่อน โอ้ยเรายังไม่ได้รดน้ำผักเลย
เดี๋ยวนี้ถ้าซื้อเป็น ถ้าซื้อใหม่แล้วเท่าไหร่คะ
ของปตท
อันเล็กนี่นะ หกชุดนะ
ใช้ได้เลย
แพงเนาะ
ขึ้นมาหลายร้อยแล้วเนาะ
ขึ้นมาหลายร้อยละ
อืม
สมัยแต่ก่อนนะแปดร้อยเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ ตอนเราซื้อใหม่ๆแปดร้อย
เฮ้ยเสื้อผ้าเสื้อผ้าตันตกหมดเลย
ไหน
ถ้าปวดห้องยังไงกับเพื่อน ในห้องนี้ห้องนี้ไม่มีไม่มีใคร ไม่มีคนดูหอ
แต่เชียงใหม่นะอยากได้สีส้มกัน
ต้อง ต้องแต่ที่ เอาแต่ที่
ไปไปกินน้ำสิ
กับกรุงเทพอะเนาะสีส้ม
โอ้ ย
ใช่
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้นาน
ไม่สะพายเหรอให้แม่สะพายแล้วนะ
ไม่
ทำกับข้าวแบบง่ายๆไม่รู้ว่าเฮียนานมากแล้วเนี่ย
ไม่ เอาไปทาง
ตั้งแต่แม่กลับไปอ่ะ
ลูกคนไหนลูก
ลูกอยู่เนี่ยค่ะ
เรียนเป็นไงบ้าง
ก็โอเคอยู่เฮียโตแล้วเนาะ
โตแล้วนะ
โตแล้วก็ได้เก่งกว่าหมู่หน่อย
อ่ะ
ฉันเป็นราชา
อ๋อเหรอห้อยเก็บไว้เหรอ ห้อยเก็บไว้เหรอ
อ่านอ่านได้แล้วมั้ง
ฉันเป็นราชาสุด
ฉันเป็นรอชอเหรอ
ใครก็รู้ได้
เหรอ
ฉันไม่ได้
เหรออ่ะไปไปกินน้ำ
ไหน
เหนื่อยละกินน้ำก่อน
แม่ ที่อยู่ไหน
กินน้ำเป๊ปซี่อยู่นั่นไง
ไหน
นี่ไงเป๊ปซี่อยู่นี่ไง
ไหน
นี่ไงเป๊ปซี่
แต่อยากกินไอสีเขียว
นี่ไงน้ำองุ่น กินอันนี้ไปก่อนกินให้หมดก่อนเมื่อวานใครซื้อ
ไม่
อย่างงอแงอย่างงอแงไม่ได้
ไม่รู้ กินน้ำได้ไหม
ได้
กินน้ำเปล่า
ได้
เปิดไม่ได้ โอ้พระราชาหญิง
พลังชายหญิง
เปิดไม่ได้
จับแน่นๆจับสองมือ ได้ละไปเลย กินน้ำ ทำไมไม่กินเป๊ปซี่อ่ะ แม่ไม่กินนะ
ฉันจะกินแกน้ำเขียวแบบซี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำเย็นๆเนี่ยเห็นไหมน้ำเย็นๆเห็นไหม
น้ำวุ้น
นั่นแหละอ่ะกินอันนี้ก่อนก็ได้
ไม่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 
ไม่กินใช่ไหมปิดแล้ว
ก็ได้ปุย
เก็บไว้แล้วนะ
เอาปุยปุยเลย
ไม่ขอกินอันนี้ได้ไหม
อืมฉันไม่กินละ
ซื้อมาไม่กินไม่ต้องซื้อแล้วนะต่อไปอ่ะ
อืมไม่อร่อย
หรอ อร่อยจะตาย
ไม่อร่อย
มีหลายสิ่งหลายอย่างเลย
สบาย
อยากกินอะไรได้กินไหม บ้านมันลำบากเนาะ
แม่เราไปซื้อรองเท้ากันไหม
ซื้อรองเท้าอะไรอีกอ่ะ
รองเท้าอันนี้รองเท้า แต่ที่ชอบใส่อะ
ไม่ได้ไม่ได้ เราเราไปเอาบัวไปเอาบัวแล้วน้ำมาเราจะรดน้ำผักกันละไป
รองเท้าที่ไม่เจ็บ แมว
เดี๋ยวนี้
ไปเอาบัวมา บัวอยู่รดแล้วน้ำอยู่นู่น ข่าวไปไว้นู่นอ่ะ
ไม่มีค่ะ เราจะถูกกลับบ้านเราไม่ได้ต้องไม่ไป
ไป ไปไปเอาไปเอาบัวและน้ำกัน
เอาแล้ว แต่ถ้าแถว แถวแม่สายเนี่ยเอาเงินไทยอยู่
เออแม่สายนี่คือไทยเวลาเขาใส่บาตรสารเออ
บัวและน้ำมา โอ้ยวิ่งไล่แมวละ <laughs> อ่ะเอาบัวและน้ำไปไปก่อน ขี้ใคร
ขี้แมว
ขี้แมว
โอ้ยยังมีน้ำอยู่
ไหน โอ้จริงด้วยยกไปเลย
ให้ไหว
เอาหนานี่ถือกิโลเดี๋ยวนะ อ๋อเนี่ยขออยู่แล้วเนาะ แต่เนี่ยขออยู่ เจาะไป
ขอล้างด้วยสิ
ไม่ ลดขอลดต้องเรียกว่าขอลดด้วยสิ
ขอรถด้วย
เดี๋ยวก่อนให้ไม่ลดให้มัน เหลือน้อยๆก่อนให้มันไม่หนักก่อน
ไปโอนโอนไปที่บ้าน ส่งที่ไหน
รดน้ำผัก
มันจะเข้าไป
เข้าไปทางไหน
เข้าทางนี้
ผักจะตายแล้วแห้งแดดร้อน อืมลดเลย
แม่พรุ่งนี้รถอันไหน
ฮะ
รถอันไหน
ลดอันนี้ ลดให้มันเยอะๆ ใกล้ไปใกล้ตรงไปตรงกลางด้วยไปตรงกลางด้วย ตรงกลางตรงนู้นอ่ะ โอ้โห ไปไปเอาน้ำใหม่ ไปเอาน้ำใหม่
มีน้ำอยู่มีแสบน้ำให้ด้วย
ไปไปเอาไปไปเอาน้ำในบ้านใหม่ไป ไปเลยเร็ว เร็วแม่จะทำกับข้าวแล้ว ตันก็ถือไปสิ ไป ถือไปเลย
เข้าไป
ไปทางนี้ไง
แล้วมันมีผักกันเลย
ไม่เป็นไร
ผัก
ไปเร็ว
หรือว่าอะไรอะไรอ่ะ
ไปเอาน้ำ เว้ย อะไรแบบนั้นเนี่ยไอ้ทำอะไรทำอะไรแบบไปเอาน้ำเร็ว จะไปเอาน้ำผัก
ดูดูดู ดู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 
อยู่ห้องเช่า
อะไรนะ
เราอยู่ห้องเช่าห้องเล็กๆบ้านเรานี่ไง
ห้องไหน
เปิดไฟเอาน้ำผัก เปิดน้ำเปิดน้ำใส่
ปวดฉี่
เปิดฉี่ก็ไปฉี่ไป เดี๋ยวให้แม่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 ใส่น้ำไว้รอ
ไม่
ตันมาใส่เองเหรอ
ใช่
โอเค
เดี๋ยวต้องรอตังก่อน
อืมเดี๋ยวรอตันก่อน อืม
น้ำรู้
ใส่น้ำแล้วเราไปรดน้ำผักกันเนาะ อย่าให้น้ำมันออกไปข้างนอกนะ
อืม อะไร
เต็มหรือยังล่ะ
เก็บแล้ว
ยัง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 อีกนิดนึง
พอหรือยัง
พอละเต็มปิดปิดน้ำสิ เร็วๆปิดน้ำเร็วๆเดี๋ยวเราลงน้ำผักกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาล้างจานด้วยนะใครยก
ทำไมอ่ะ
ใครยก ใครใครยก
ฮะ
แม่อ่ะ
แต่ยกไม่ไหว
หนึ่งสองสามไป ไปก่อนเลย
โอ้ย
โอ้ยหนัก เดี๋ยวรอให้หญ้ามันขึ้นเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาถอน
อะไรนะ
รอให้หญ้ามันขึ้นเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาถอน
ถอนอะไร
ถอนหญ้า
ถอนหญ้าอันไหน
นี่ไงหญ้ามันเต็ม
ทำไมมันมีโคลนอ่ะ
อ๋อ รอตรงนี้ด้วย
น้ำตก อะไร น้ำเดียว อยากรู้ด้วย
โอ้แม่ลืมแม่เอารถหมดเลยอ่ะ แล้วไปเดี๋ยวแม่ไปเอามาใหม่ เดี๋ยวค่อยให้หนูตันรถโอเคไหม ไปด้วยกันไหมหรือว่าตันจะอยู่ตรงนี้รอ
ไปด้วยกัน
ไป ตันถือ
ทำไมอ่ะ
ตันถือ
ยังมีอยู่
มีนิดเดียวเองไปไปไปเอามาใหม่
เดียวเดียวได้
โอ้จริงด้วยอ่ะ <laughs> นิดเดียวได้ไป
แม่
ฮะ
เดี๋ยว วันนี้แม่ไปเล่นรถวิบากแล้วก็ แม่ไม่ต้องเล่นรถ แมคโครนะ
โอ้แม่แม่แม่จะแม่จะมาทำปลาแม่จะมา ขุดปลาแล้วก็จะทอดปลาหรือว่าย่างปลาให้หนูกินอ่ะ
ไม่ แม่ไป
เอาเปิดน้ำก่อน ตาก็ไปเล่นเองคนเดียวไม่ได้หรอ
ไม่
เปิดน้ำใส่ใน บัวแล้วน้ำให้แม่หน่อยเราอยากเล่นน้ำ อากาศร้อนเล่นน้ำบ่อยๆเดี๋ยวไม่สบาย ใช่ไหม
แม่อันนี้มันไม่ตรงแล้วอ่ะ
อืมแต่ก็ต้องทำให้ตรงๆสิ
ก็อันนี้มันไม่ตรงอ่ะ
แต่ก็ต้องถือให้มันตรงๆ ดูสิยุงมากัดแม่เนี่ยเห็นไหมอืม
พอแล้วยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาเอาเอามองข้างบนด้วย <laughs> ไป ไม่มองข้างบนเลยอ่ะโอ๊ย
แม่เดี๋ยว
แม่เกือบล้ม
เดี๋ยวแม่ต้องเอาเอาอันนี้
เอาให้ตันรถเหรอ
ใช่
โอเค
อันนี้ยังหนักๆอยู่
โอเค เดี๋ยวแม่เอาให้ตันรถ
ผสมกับน้ำ
โอเค
ไข่เจียว
โอ้มีไข่เจียวด้วยเหรอ
แม่
ฮะ
ทำไมต้องลดอันเนี้ย
อืมก็อันนี้มันอันนี้ก็เป็นของแม่เหมือนกันอะ
ทำไมถึงเอาลดอันนี้เพราะว่ามันมีอันนี้อยู่นะ แม่เดี๋ยวจะไปดู
อ่ะลดเลย
รถอันไหน
ลดอันนี้
มาจากรถอัน อันนี้ แม่
อืม
แต่รถอัน
ลดอันไหน
อัน
ลดอันไหนลดเลย อันนี้ก็ได้ ลดเลย ลดสิ อันเนี้ย
มีหญ้าอยู่
โอ้ลดอะไรในรูนั่นรูรูนั้นไม่มีอะไรหรอก
เลยเนาะ
ในรูนั้นไม่มีอะไร ไปพอละเราจะไปทำกับข้าวละ
ก็จะให้กบอยู่ไง
หรอ พอละบายบายก่อน
ให้ ให้มันอยู่น้ำ
บายบายก่อน
นะ
แล้วเจอกันใหม่ พูดสิแล้วเจอกันใหม่นะคะ
แล้วแกก็มา
<laughs> ทำตัว อ่ะ ไปก่อนนะ